กระทรวงศึกษาธิการเป็นเจ้าภาพในการประชุมระดับภูมิภาคว่าด้วยการศึกษาในเอเชียแปซิฟิก โดยมีเป้าหมายเพื่อร่วมกันกำหนดทิศทางการศึกษาในอนาคตค่ะ และการศึกษาเพื่อปวงชนภายหลังปี 2558 ค่ะ ดร.จุไรรัตน์ แสงบุญนำ รองปลัดกระทรวงศึกษาธิการกล่าวว่า การจัดประชุมระดับภูมิภาคว่าด้วยการศึกษาในเอเชียแปซิฟิกครั้งนี้ กระทรวงศึกษาธิการในนามของรัฐบาลไทย ได้ร่วมกับองค์กรการศึกษาวิทยาศาสตร์ และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติ หรือยูเนสโก เป็นเจ้าภาพในการประชุมระดับรัฐมนตรี ซึ่งได้เชิญผู้แทนระดับรัฐมนตรีด้านการศึกษาจาก 47 ประเทศ เข้าร่วมการประชุม เพื่อประเมินผลความก้าวหน้าและร่วมกันกำหนดทิศทางการศึกษาในอนาคต ภายหลังปี 2558 ในระดับภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก รวมถึงในระดับโลกค่ะ ทั้งนี้ในวันที่ 6-7 สิงหาคมที่ผ่านมานั้น เป็นการประชุมระดับปลัดกระทรวงศึกษาธิการ เพื่อหารือระดับภูมิภาคเกี่ยวกับการศึกษาเพื่อปวงชน รองปลัดกระทรวงศึกษาธิการ ตัวแทนปลัดกระทรวงศึกษาธิการของไทยกล่าวตอนหนึ่งค่ะว่า ในการแถลงผลการสรุปการหารือของที่ประชุมว่าสำหรับเป้าหมายความสำคัญของการศึกษาไทยในขณะนี้ประกอบด้วย 1. การปฏิรูปครูเพื่อการปฏิรูปการเรียนรู้ 2. การเพิ่มและกระจายโอกาส รวมทั้งสร้างความเท่าเทียมกันทางการศึกษาค่ะ 3. การบริหารจัดการโครงสร้างโดยเฉพาะการศึกษาในชนบท 4. การผลิตและเพิ่มกำลังคนเพื่อรองรับการแข่งขัน ซึ่งมีจุดเน้นคือ การเพิ่มทักษะชีวิตเพื่อการใช้ชีวิตและการงานของผู้เรียน โดยเฉพาะผู้เรียนสายอาชีวศึกษา ให้มีจำนวนที่เพียงพอทั้งด้านปริมาณและคุณภาพ ส่วนเป้าหมายความสำคัญของการศึกษาประเทศภูยานนั้น อยู่ระหว่างการปฏิรูปการศึกษา และกำลังจัดทำแผนพัฒนาการศึกษาระยะ 10 ปี ตั้งแต่ปี 2015 ซึ่งครอบคลุมการศึกษาตั้งแต่ระดับอนุบาลจนถึงมหาวิทยาลัย โดยมุ่งเน้นการพัฒนาหลักสูตรพัฒนาครู และการพัฒนาระดับอาชีวศึกษา รวมถึงการศึกษานอกโรงเรียน ที่สำคัญคือการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศในการเรียนการสอน ขณะที่ประเทศมาเลเซียได้ให้ความสำคัญกับการจัดการศึกษาทั้งระบบ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษา ขณะเดียวกันยังได้พยายามนำไอทีขจัดปัญหาการเหลื่อมล้ำโอกาสทางการศึกษาของทุกระดับ โดยเฉพาะเด็กที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกล และเป็นปัญหาสำคัญของหลายประเทศ นั่นก็คือปัญหาด้านการจัดสรรงบประมาณเพื่อการศึกษา ซึ่งหลายประเทศกำลังเรียกร้องกันอยู่ค่ะ ทั้งนี้ข้อสรุปในการประชุมครั้งนี้จะออกเป็นแถลงการณ์ในกฎบัตรกรุงเทพ หรือ Bangkok Charter เพื่อนำไปสู่การวางนโยบายการศึกษาของแต่ละประเทศที่เข้าร่วมการหารือต่อไปค่ะ